โอ้เจ้าสมอลแคท ไปเที่ยวสวน นานไม่ได้เจอเขา ร่วม2 อาทิตย์ ที่ห่างหาย อ่ะ กินลูกกินข้าดูให้ ไม่ต้องกลัว อยู่กับข้าไม่ต้องกลัวอะไร นอกจากยุงลายเนาะกัดแล้วเป็นไข้เลือดออก ตายนะยุงลายกัดแล้วตายเลยนะ นอกนั้นไม่ต้องกลัวอะไรกิน หมาช้างไม่ต้องกลัว กินเลย โอ้ ดูหวยเองนะครับ135แล้วมั้งนี่ หรือว่าจะเป็น735ก็ดูเองนะครับ ไม่ชี้นำแต่จะโชคภัยบุญมัน เจ้าสมอลแคทนี่ก็ให้โชคบ่อยอยู่นะครับ ดูเองนะครับ เห็นไหม แล้วแต่สื่อเซนใครมันเนอ พระอาทิตย์อุทัย